การมาผลิตกับ Offer Group ภายใต้โมเดลตัวอย่างของ Ceresa นั้น คุณไม่เพียงแต่จะได้แบรนด์น้ำหอมที่คุณภาพระดับท็อปบนนั่นก็คือสูตร Extract Perfume หัวน้ำหอม Essential Oil แบ่งออกเป็นหลายเกรด เกรดที่ให้ความฉุน ทางภายใต้บริษัทของ Alpha Group เราจะไม่ใช้เลย เพราะว่าเป็นเกรดน้ำหอมที่ไม่ได้คุณภาพ ไม่ต้องมามองหากับ Alpha Group เราไม่ใช้ เกรดน้ำหอมที่มีความออร์แกนิกกับเกรดหัวน้ำหอมสังเคราะห์ที่มีความละมุนและก็ไม่ฉุนแสบจมูก ที่นี่เราใช้รังสรรค์ให้คุณเท่านั้น ดมแล้วคุณจะสบายจมูก เมื่อคุณเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่ดี เมื่อคุณทำผลิตภัณฑ์ออกไปสู่ท้องตลาดแล้ว ลูกค้าจะซื้อซ้ำใช้ต่อบอกต่อ โดยปริยายเองค่ะ